ดันให้สุด ถ้าหยุดคือสุดกะ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ EP นี้มาเจอ Panda Foodpanda นะครับ ปกติแล้วผมก็จะเจอแต่พวกที่ขับ Panda เนี่ย ก็จะเป็นพวก Forza พวก X-Max นะ แต่มาเที่ยวเนี้ยเมื่อกี้เจอพี่เขาโดยบังเอิญขับ Versys X นะครับ ซึ่งจะเป็นรถเครื่อง 300 cc สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อวสินทร์ครับ
วสินเนาะ
วสินทร์ครับ
ปกติอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่นครสวรรค์ครับครับ
วันนี้ก็ทำธุระที่อุทัยเนาะ
ใช่ครับพอดีมาหาพี่เขาที่ทำกีตาร์ด้วยกัน
<laughs> ช่างคนนี้ดังนะ
ครับผมเก่งครับเก่งคนนี้ใจดี
ถึงนครสวรรค์ก็มาทำกันที่นี่นะครับ
ครับผม ก็มาทำที่นี่เลย
<laughs> รถนี้ก็จะเป็นรถปี
ปี 2020 ครับ
2020 นะครับเป็นรถปีใหม่เลยนะ
ครับ ครับ
ชื่อรุ่นว่า
Versys X 300 ครับ
Versys X 300 cc นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมถามแรกก่อนทำไมเอารถคันนี้มาวิ่งแพนด้า
ก็ตั้งใจซื้อมาก็เอามาวิ่งส่งอาหารเนี่ยฮะส่งอาหาร Delivery เพราะว่าส่วนตัวอยากได้รถที่มีกำลังสมรรถนะแบบว่า
ครับ
ทนนะฮะเพราะว่าเราใช้งานทั้งวันมีระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบายความร้อนได้ดี
เอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับผมว่า300 cc หรือรถเล็กเนี่ยรถที่ cc เยอะเนี่ยจะปลอดภัยกว่าเยอะนะ
ใช่ครับใช่ครับส่วนตัวผมคิดว่าปลอดภัยกว่าเยอะครับ
ทั้งเรื่องระบบเบรกเรื่อง control รถนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องลมเรื่องอะไรเนี่ยโหมันจะดีกว่ารถเล็กเยอะเลยนะครับถ้าเอามาวิ่งใช้จริงๆจังๆบนถนนใหญ่อะนะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็300 cc ก็คันไม่เล็กนะเนี่ยดูจากตาแล้วนี่แบบโอ้โหก็เอาเรื่องนะครับประมาณ 500x นะครับประมาณ 500x คันเก่าผมอะพอๆกันเลยนะครับถ้าล้อหน้าผมดูจาก
ครับ
เนี่ยก็น่าจะ19นิ้วใช่ไหม
19ครับ
19นิ้วหลัง17
ครับ
ถ้าผมมองไม่ผิดนะผมยังไม่ได้ดูเบอร์ยาง
ครับผม
น่าจะ17 นิ้ว
ตัวยาง 17สเปคนะครับ
ผมเดา17แหละ
17 17ครับ
17 จริงๆละ
17 17ครับผม
นี่ครับระบบดิสเบรกหน้าหลังเลยแล้วก็มี ABS ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ
ใช่
รุ่นนี้ราคาเป็นไงครับ
ราคาตอนนั้นซื้อก็มีทางศูนย์บริการมีส่วนลดให้ครับ270,000
บอกชื่อร้านได้เลยนะ
ได้ครับได้ครับ
สอยานยนต์นะ
ใช่ครับสอยันยนต์ครับ
พอจะอยู่นครสวรรค์นะซื้อคาวาซากินะต้องมาสอยานยนต์นะครับ
อ่า ครับ
ผมก็เป็นลูกค้าเฮียเหมือนกัน
ครับผมเฮียใจดีฮะ
เฮียใจดีจริงๆนะครับสาขานี้ใครคิดจะออกคาวาซากินี่ต้องแวะมาที่สอยานยนต์นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าอยู่แถวๆนครสวรรค์อุทัยชัยนาทนะครับกำแพงเพชรนะครับ ก็ ตรงมาที่นี่นะครับเฮียรถเยอะครับ คันนี้ราคาที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนั้นมันมีซับดาวช่วยดาวครับก็ประหยัดงบไป40,000
ราคาเต็มเท่าไหร่
ตอนนั้นซื้ออยู่200,000 260,000
ก็เหลือ220,000เหรอ
ใช่ครับ
โหได้ซับดาวไปอีก40,000เลยนะแล้วก็แถมปี๊บด้วยป่ะ
ตอนซื้อมามีครบหมดเลยครับ
โอ้ยมีปี๊บให้ด้วย 200,000
มีปี๊บให้ด้วยครับลายเป็นลายกาโมมิเลเนียมอย่างเงี้ยสวย
นี่ก็คือลาย
ลายของเขาเลย
พรางนะ
ใช่ครับ
เขาจะมีชื่อเขาเลยกาโมมิเลเนียม
ครับ
แล้วก็ปี๊บเนี่ยก็เป็นปี๊บศูนย์นะครับถึงจะเป็นพลาสติกเนี่ยโอ้โหผมเชื่อเลยปี๊บพลาสติกศูนย์หรือปี๊บพลาสติกของผมก็ใช้ Honda นะมันทนนะครับเป็นเพราะมันเป็นพลาสติก ABS อย่างดีเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับต้องเปิดนี่ต้องใช้กุญแจไหมนะ
ต้องใช้กุญแจครับ
ลอง เราไม่ต้องพูดถึงจำนวนลิตรนะครับ ก็พอใส่ของได้
เนี่ยสกปรกหน่อยครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่ใส่ของได้นะครับ
ครับ ด้านนู้น
ก็2ใบเลยมี
ล็อกได้เหมือนกันครับ นี่ครับ
โอ้ มีแหลกแข็งแรงด้วยนะเนี่ยเขาจะมีแหลกยึดให้เลยเนี่ยคือไม่ได้จับแบบ เนี่ยเป็นเหล็กอย่างดีเลยข้างล่างอ่ะ นี่มีถาดตรงนี้ครับ
มีครับ
อันนี้ก็ใส่กับข้าวได้ด้วยใช่ไหม
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับ <laughs> ใส่เครื่องดื่มก็ได้ครับ
พอใส่ได้นะ อันนี้ก็ เนี่ยเวลาส่งก็จะได้เพิ่มอีก นอกจากจะมีหลักๆก็ของไอ้แพนด้าแล้วเนี่ย
ได้นะครับ
ยังใส่ตรงนี้ได้อีก บางทีเขารับที3ออเดอร์เลยได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยพอเราปี๊บเราเหนือเมฆกับเขาไง
<laughs> ครับ
ปี๊บเราเยอะ
มีมาเยอะ
นี่ครับสะดวกจริงครับ
สะดวกมากครับ นี่ครับ
นี่ผมแอบเห็นนี่ให้สปอตไลท์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วสปอตไลท์ศูนย์นะโอ้โหดีจริงๆนะครับว่ามันจะตั
ใช่
ดที่แบบไอ้มันจะแยงตาเขาเรียกอะไรนะที่ว่ามันตัดเป็นเส้นเลยอ่ะ
เป็นเส้นครับ
ครับมันจะไม่ไปแยงตาคันหน้านะครับ
ครับ
นี่ครับเป็นหลอด เป็นตุ่มปิดเปิดตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับมีสวิตช์
อ๋อมีสวิตช์ให้เลย
มาจากโรงงานเลยครับ
แล้วเรื่องโหมดขับขี่มันมีพวก traction control มีอะไรไหม
ตัวนั้นผมยังไม่เคยใช้ครับมันจะมีระบบแค่ ABS อะครับเท่าที่ทราบการ balance หรืออะไรงั้นคงยังไม่มีครับ
ครับ
ครับสมรรถนะยังไม่สูงขนาดนั้น
แล้วมีการ์ดแฮนด์
มีการ์ดแทนให้ครับ
แล้วก็นี่ก็ติดกล้องนะครับ
ติดกล้องครับนี่แล้วก็มี
เดี๋ยวที่จับโทรศัพท์
จับโทรศัพท์ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดละสำหรับแพนด้า
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีนี่ก็เดี๋ยว
ถ้าไม่มีนี่ก็มอง รายได้ไม่ได้
อะไรนี่จะมีอะไรเนี่ยครับเขาเรียกรถหาเงินของจริงเลยนะครับ
ครับ
ไม่ได้ขี่คิดเล่นๆอย่างผมยังขี่แบบเหมือน <coughs> ขี่เชิงท่องเที่ยว
ครับผม
ของเขานี่ขี่หาเงินเลยนะครับเขาขี่ได้ตังค์ว่างั้นเนี่ย
ครับ
ครับดูถ้าดูจากกล่องแล้วเนี่ยโอ้โห ประสบการณ์นี่แบบ
ก็อายุงาน2 ปีครับ2 ปี
อายุงาน 2 ปีนะครับ มี crash bar มาให้เลยนะครับ แล้วก็ระบบ ล้อเป็นระบบซี่ลวดนะครับ
ครับ ABS
โอ้โหนี่ DID แน่เลย นั่นไง
DID Japan ฮะ
DID Japan พอผมเห็นรหัสโค้ดแถวๆเนี้ยโอ้ย DID แน่เลย ยางให้มาเป็น IRC นะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห200,000 กว่านี่เขาให้ของแบบ ใช้ได้เลยนะ
ครับ
นี่มีไฟนี่คือไฟหรี่ใช่ไหม
ครับผม
มีไฟหรี่ผมขอดูไฟหน้าหน่อยเด
ได้ครับ
ไฟหน้าเป็นหลอดนะครับ
ไฟหน้าต้องสตาร์ท
อ๋อ อันนี้คือไฟสูงหรือไฟหน้า
ไฟสูงครับอันนี้ไฟต่ำ
โอ้ อันนี้
จะเป็นฮาโลเจน
นี่เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ
อันนี้อุปกรณ์เดิมไม่ได้ตกแต่งอะไร ไม่ได้เพิ่มบางคันจะมีเพิ่มมากกว่านี้
ครับ นี่ครับ คันเร่งนุ่มจังเลย นี่มีอะไรมาให้มั่ง มีวัดน้ำมันวัดความร้อนนะครับ แล้วก็ AV บอกกิโลบอก อะไรครบเลยนะครับ
ผมชอบตรงที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ หลายคนก็พูดอยู่นะฮะ
ตรงไหนนะ
คือมันเป็นดิจิตอลผสมกับอนาล็อก
อ๋อ ยังมีเข็มด้วย ของผมไม่มีละเข็มอ่ะ
ครับเป็น
บางคนก็ชอบอารมณ์นี้นะ
ใช่ครับอารมณ์เข็มมากกว่า
เนี่ยอารมณ์เข็มขึ้น และนี่ก็จะเป็น 12 โวลต์
ครับ
จากโรงงานนะครับเนี่ยจากโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้
จากโรงงานเลย ใช่
ไอตัวนี้ต้องไปซื้อแยกนะครับ
ซื้อแยกเอา
ไอนี้ต้องซื้อแบบดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถอนนะเวลาใช้นะ
ดีๆหน่อย ครับ
เพื่อนๆก็คงจะเป็นเหมือนผมอะพอขี่ๆไปมันสะเทือนมันจะถอนออกเลย
ใช่
คราวนี้ก็จะไม่ชาร์จ
ครับ
แต่นี้เขาใช้กาวร้อนหยอดนะครับ
ครับ <laughs> จะมีตัวนี้บอกครับพี่เฉลี่ยตอนนี้ผมใช้มา29กิโลลิตร
ถือว่าประหยัดมากนะ
ประหยัดนะครับความเร็วเฉลี่ยเพราะว่ามันลูกสูบ2ลูก
ตัวนี้เป็นเครื่องสองสูบ
คู่2สูบครับ แล้วก็ตามที่ คู่มือหรือโรงงานบอกครับไอ้ตัวคลัตช์มันจะเป็นแบบ มันชิดมาก
มันนิ่มใช่ไหม
มันนิ่มครับคือครับแตะนิดเดียวมันไปเลยครับ
เออใช่ว่ะนิ่มนิ่มมากเลย
ครับ นิ่มมากครับ
คือแบบนิ้วเดียวก็ได้อะ
ใช่ครับ
นิ่มมาก นิ้วเดียวก็ได้เลยคาร์ดนี่เขานิ่มจริงๆเลยครับ
ลองขี่ได้ครับพี่ เพราะว่าแตะนิดเดียวก็เข้าเกียร์แล้วครับ
Panda Rider นะครับ กับ Versys 300 ครับ 300X นะครับ สุดยอดเลยครับ ผมนี่ชอบนะครับ เห็นคนทำมาหากินเนี่ยแบบแล้วก็มาเล่นมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ หารายได้กับของที่เรารักด้วยแล้วเราได้ขี่รถด้วยนะครับนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้กันล้มมอเตอร์วูดไม่ใช่กันล้มมันเขาเรียกอะไรนะประกับ
กันแค่ถลอกครับ
ก็กันแคสถลอก
แต่พอดีผมยังแต่งยังติดไม่ตรงตำแหน่งมันก็เลยแบบว่าสวยงามไป
มอเตอร์วูดก็เป็นแบรนด์ที่แบบเนี่ยครับอย่างก็บาร์ตรงนี้ก็มอเตอร์วูดเขางานเขาดีนะนี่ก็ประมาณ500ผมก็ใช้อยู่
ครับ
หรือเดี๋ยวนี้ถูกก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวนี้ถูกแล้วครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งถ้าจะให้ เขาเรียกอะไรถ้านั่งขี่ให้มันดีก็ต่อคอขึ้นมาอีกสักนิดนึงครับแต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้
ต่อคอ เอ๊ะผมว่าน่าจะพอดีนะเนี่ย
พอดีครับน่าจะพอดี
ระดับมันจะสูงครับ ไม่ก้มนะครับดูเบาะสังเกตเบาะแล้วคันนี้ก็ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ลุยได้ครับดูช่วง ground clearance ก็สูงจากท้องรถถึงพื้นก็ยังโอเคนะครับข้ามอุปสรรคได้สบายๆนะครับ โช้คปรับอะไรได้ไหม
ผมต้องปรับความระดับหนืดด้านล่างครับมันมีเขาเรียกอะไรตัวกระเดื่องปรับอยู่ครับ
อ๋อโช้คหลังใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมดูกัน
ยังไม่ถึงระดับว่า Öhlins ที่แบบว่าเป็นแก๊สหมุนตัวนี้มันยังปรับได้อยู่ครับ
อ๋อ ก็ปรับที่เห็นก็คือปรับ preload ได้นะครับปรับเกลียวสปริงได้ แต่ rebound ไม่แน่ใจเพราะมองไม่เห็นกระเดื่องมันบังแต่เมื่อกี้ขย่มดูก็โอเคครับ ตามสไตล์ enduro ระยะยุบมันจะเยอะนะครับ
ครับ
โช้คหน้าก็คงปรับไม่ได้นะครับเพราะเห็นหัวมันตันไปละ เป็นหัวน็อตนี่ครับ300 ซีซีเครื่อง2สูบนะครับ
ครับ2สูบ
ท่อคู่โอ้ นี่ครับระบบขับเคลื่อนก็เป็นโซ่นะครับ โซ่ก็จานใหญ่ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็มีขาตั้งคู่มาให้เลยเหรอ
มีให้เลยครับ
โอ้ดีจังเลยของ
ดูไหมครับ
เนี่ยครับลองตั้งคู่ให้ผมดูหน่อยเนี่ย
ตั้งคู่ให้ดูนะครับ
ปกติแล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแถมขาตั้งคู่ครับ นี่เขาแถมมาเลยนะไม่
มาจากโรงงานเลย
แล้วก็ซับดาวไปให้ต้อง40,000แถมเยอะมากเลย เนี่ยครับ สำหรับคนที่ตัวไม่ใหญ่ขี่ได้สบายนะครับใครกลัวที่ว่าจะขี่รถ touring สไตล์พวกนี้แล้วก็ขาไม่ถึงหรืออะไรนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ300นี่ยืน120 130ก็สบายนะครับ ถังน้ำมันนี่กี่ลิตรครับเนี่ย
ไม่เคยเต็มเลยฮะก็น่าจะประมาณ ผมเติมคิดว่าน่าจะประมาณ900ครับตอนนี้นะน้ำมันมันขึ้นประมาณ17มั้งครับ
โอ้เท่าแอฟริกาทวินเลยถ้า17ลิตรอะแต่ก็ดูแล้วผมก็ว่าน่าประมาณ17ลิตรแต่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ไปหาข้อมูลก็ประมาณนะไม่ต่ำกว่า15อยู่แล้วนะ นี่ครับเต็มถัง900นะครับน้ำมันตอนนี้แพง อันนี้เราดูใต้เบาะก่อนไหม แล้วเบาะก็เป็นขันนะครับกุญแจขัน มันจะมีพวกอะไรพวกฟิวส์แล้วมั้ง
ครับ
ผมว่าแบตเตอรี่อยู่ใต้เบาะครับ
ครับ
อันนี้ไว้อะไรได้เนี่ย
อันนี้เป็นถุงเครื่องมืออะไรพวกนี้
อ๋อ
นี่ครับเป็นชุดนี้ครับเปิดได้อีกที
อ๋อมันมี
เป็นเขาเรียกอะไรช่องใส่ของ
ใช่
ได้อีกนิดนึงครับ
แล้วตรงนี้ก็ใส่อะไรได้อีกใช่ไหม
ใช่ครับได้แค่นี้
อันนี้ซ่อนถังเมียได้ โอ้ไม่น่าเปิดเลยว่ะเดี๋ยวเมียรู้
ครับผม
ปิดเลย
ครับ
โอ้นี่ก
กรอง
องอากาศอยู่ตรงนี้
ครับแบตเตอรี่
งานเรียบร้อยนะครับคาวาซากินะครับ นี่ครับดูสายลายสายไฟนี่แบบเก็บงานดีครับ อันไหนดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะครับนี่ ประตงปฏิกเขาโอ้โห ล้ม ใครว่าล้มแตกนะผมทำไมล้มแรงจริงๆนะหรือลากไปกับถนนน่ะ โอ้มันเหนียวมากครับพวกเนี้ย
Safe ครับ safety
มันให้ตัวได้ด้วยพวกกล่องพลาสติกอ่ะหมูที่มันเด้งกลับมาเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคว่ำมันก็ชนในพวกนี้ก่อนมีกันชนเนี่ยมัน
ใช่ใช่
แล้วดูแล้วเหมือนน่าจะเปลี่ยนได้ด้วย
ใช่ครับ
มันเหมือนทำให้ถอดได้อะ
เหมือนเป็นครับ
เพราะตรงนี้มันจะชนก่อนไงพอชนปุ๊บ ตรงนี้เสีย
ตูดมันจะไม่แตกใช่มันเป็นตัวรับ
มัน safe ตัวนี้เป็นกันชนอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
โอซีเอ็กใส่บอกก่อน
ครับสนใจ เป็นรถที่ดีครับทน
แล้วผม เดี๋ยวตบท้ายหน่อยว่าการขี่แพนด้าเนี่ยอุปกรณ์จริงๆต้องใช้อะไรมั่งเนี่ยอย่างก็ผมเห็นน่ะเห็นมีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยน่ะ
ที่ อ๋อ อ๋อ อันนี้นะผมต่อบลูทูธ สำหรับติดหมวกกันน็อก
ครับ
ของคนใช้รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อ่า
ของ Vmoto ก็จะมีไมโครโฟนกับหูฟังลำโพงด้านในเวลาเราติดต่อกับลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถรับสายที่ตรงนี้ได้
อ๋อไม่งั้นเราจะไม่สะดวก
ใช่ใช่ผมเห็นบางคนใช้แบบหูฟังใช่ไหมฮะ
ครับ
บางทีก็ มันแกว่งไปแกว่งมาก็จะอันตราย
อันนี้เราสามารถจะคุยกันในหมวกกันน็อกได้เลย
คุยได้เลยเพราะมันมีไมโครโฟนอยู่ด้านใน
ครับ
มีไมโครโฟนอยู่ด้านใน
และตัวนี้นะเปิดชิวคุยนะขี่ได้เป็นร้อยก็ไม่กวนเลยนะเพราะว่าระบบมันดี
ไม่กวนครับไม่กวนมีอินเตอร์คอมสามารถติดต่อกันได้หลายคันด้วยถ้าไปแบบเป็นทัวร์อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เราก็เนี่ยเอาโทรศัพท์ไว้ที่นี่
แล้วก็โทรศัพท์ ใช่
ก็ดูจอดูแผนที่ไปว่าไปส่งตรงไหนเนาะ
ครับ
แล้วก็นี่
แล้วก็มีเวลากลางคืนนะฮะอันนี้เห็นเป็นอุปกรณ์เขาเรียกไฟเป็นพิเศษขึ้นมาผมดัดแปลงขึ้นมาครับ
ไฟเหรอ ผมนึกว่าไว้ยิงแสงเรียกลูกค้า
<chuckles> อย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่เธอลั่นด้วย
อ๋อครับ
โอ้ไอ้นี่สีแดงคืออะไร
ครับ อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าให้เห็นนะครับในนี้ก็จะเป็นกระพริบได้
ให้เห็นเล็กๆอ๋อมีกระพริบได้
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเซ็นเซอร์ เป็นแบบ อย่างเงี้ยครับอ่า
อ๋อ
เนี่ยครับปุ๊บแล้วก็ไป
มีเซ็นเซอร์เลยเว้ยของเล่นเยอะเนี่ย
อ่า <chuckles> ครับผม
และ หมวกเต็มใบเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นนะแพนด้าเนี่ย
จริงๆจริงๆหมวกเดิมมันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่แต่ทีนี้เราด้วยความที่เราชอบสไตล์
เหรอ อ๋อ
adventure ผมก็เอาไอ้ตัวแก๊ปเนี่ยมาใส่
เพิ่มแก๊ป
มันก็เลยดูแบบพิเศษกว่าคนอื่นหน่อย
คือก็เจาะเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไอเทีย
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อก็แต่งตอนแรกว่าเอ๊ะหมวกทำไมทำมีทรงนี้ด้วยแล้วก็มีแก๊ปหน้ามีชิวหน้าด้วย
ใช่ มีรู้สึกจะมีคันเดียวที่ทำเอง ครับผม
เนี่ยครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ชมนะครับรถทำมาหากินนะครับ โดยเขาก็ชอบรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานด้วยนะครับก็เป็นอาชีพอิสระที่น่าชื่นชมอีกอาชีพหนึ่งนะครับนอกจากเอาไว้เที่ยวแล้วก็ยังทำมาหากินได้มอเตอร์ไซค์ใหญ่เนี่ย
ใช้งานได้ครับอัตราสิ้นเปลืองไม่มากเกินไป
เอาจริงๆแล้วนะ CC 300 cc เนี่ยขี่ในเมืองเนี่ยผมว่าง่ายสุดละจริงไหม
จริงครับจริงครับรถรุ่นนี้คล่องตัวเบาน้ำหนัก
นี่
กำลังดี
คือถ้าเกิน500 cc ไปแล้วมันขี่ในเมืองลำบากแล้วยิ่งใช้ทำงานแบบส่งของนี่นะมันต้องซอกแซกอ่ะ
ลำบาก
อันนี้คือผมว่าเหมาะละ
นี่300ก็คล่องตัวครับ
คล่องตัวครับ
กำลังเหลือแล้วครับ
แล้วนี่ถ้าลุยป่านะเปลี่ยนยางนะโอ้โหเอาเรื่องนะ
โอ้โห
ไปกระชูดอ่ะเขาก็
ถ้ามีลูกค้าอยู่ในป่า
<laughs>
<laughs> ก็ไปได้
ส่งดอยได้อ่ะ
ส่งดอยได้
ใส่ยางขึ้นดอยเลย
ครับผม
กอเซโลนี่มาแป๊บเดียว
ได้เลย
ขี่ฝุ่นกระจาย วันนี้ก็ขอบคุณวสินทร์มากนะครับ
ครับผม
โอ้ให้ข้อมูล ดีมากเลยนะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ครับ ครับผม
ที่มาเป็นเกียรติแขกรับเชิญในช่องของเรานะครับ Chart Channel นะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ